สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พีใช้งานกับเจ้าตัว realme Note หกสิบ เอ็กซ์ รุ่น base model กับงบที่พีซื้อมา พันเก้าร้อย บาท ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ บางครั้งราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะลดว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้กับโปรโมชั่นล่าสุดบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีใช้งานมาถือว่าสเปคกับราคากับงบ rate ไม่เกิน สองพัน ให้มาจัดเต็มจริงครับ body มีการปกป้องของตัวเครื่องในการดีไซน์ มีความสวยงาม แล้วก็มีความถึกทนคุ้ม ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มจริงครับ มีการปกป้องโดยการทำตัวเฟรมของ body หรือว่าตัวฝาหลังแบบใหม่ทำให้พี่รู้สึกว่าซีรีส์ของตัว Note หกสิบ เอ็กซ์ ตัวนี้มันดูน่าใช้งานมากนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ ดูครับผมว่าดีไซน์ผมคือเก็บ detail ของฝาหลังอ่ะ คือมันสวยสดงดงามจริงครับ พี่ชอบการเก็บ detail มาก รู้สึกว่าตัวนี้เก็บ detail ของฝาหลังได้อย่างลงตัวมากครับ มี เอ ไอ Camera ผมตัวนี้ กล้องหลังให้มา แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านสปีก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานนะครับ นี่ อันนี้ผมลำโพง หนึ่ง ตัว มีพอร์ตรูฟัง สามจุดห้า แล้วก็พอร์ตนะผม Type C ในการชาร์จ ซึ่งถือว่าแบตให้มาสัพพี ห้าพัน มิลลิแอมตัวนี้ทั้งวันถือว่าเพียงพอในการใช้งานมากครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบผม ปุ่มด้านข้างเป็นปุ่ม power สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้างได้ ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ซึ่งพีชอบในการเก็บ detail ของตัวกล้องมากครับ คือเก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงตัวนี้ แล้วก็ผ่านการรองรับในการใช้งานแบบราบรื่นถึง สี่ ปีครับผมทำให้ในการขับเคลื่อนโดย ซี พี ยู ตัวนี้บอกเลยว่าแรงจริงครับ กับตัว Unisoc ที หกหนึ่งสอง Octa Core ซึ่งแรมที่พี่ใช้คือแรมสามกิกครับผมตัวนี้บวกเพิ่มครับผมแรมพัทอีก ซึ่งพีบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานมาในการบวกเพิ่มโดยการใช้ตัวแรมพัทนะก็คือ work มากครับให้ดูก่อนว่าในการบวกเพิ่มจะเป็นอย่างไรผมพีผมจะขอให้ดูว่านี่ครับผมตัวนี้อัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดณปัจจุบันเป็น Android สิบสี่ นะครับผม ซึ่งแรมพัทเพิ่มอีก ห้า กิก จากแรมเดิม สาม กิก บวกเป็น ห้า กิก เป็น แปด กิก ถือว่าสุดจริงกับรุ่น base model ผมตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันใช้งานมาคือเป็น the best ของมือถือมากกับงบ rate พันเก้าร้อย ให้มาถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Octa Core กับความจุ หกสิบสี่ ซึ่ง P ทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมากๆผมกับหน้าจอที่ refresh ให้มาเกินค่าตัวมาก refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์กับหน้าจอตัวนี้ให้มา หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วครับ สู้แสง ห้าร้อยหกสิบ นิน ถือว่าเป็นหน้าจอที่สู้แสงดีมาก สามารถปรับตัวหน้าจอ refresh ปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะผมตัวนี้ ซึ่งปรับได้เป็น หกสิบ แล้วก็อัตโนมัติที่ เก้าสิบ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าตัว Realme ทำการบ้านมาได้อย่าง work จริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมาก ชาร์จไวนี้คือ สิบ วัตต์นะครับ Support Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า รองรับขึ้นเครือข่ายคือ สี่จี Support ทุกเครือข่ายผมตัวนี้ Bluetooth เป็น Bluetooth เวอร์ชันห้า ที่พี่รู้สึกว่าในการจับสัญญาณของ Bluetooth ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้สปีและ confirm เลยว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมาก รองรับในการรับสัญญาณเป็น แอล แด ซี ด้วย ถือว่ารองรับหูฟังที่มีสัญญาณ แอล แด ซี เนี่ยตัวนี้จะส่งไฟล์เสียงที่มีคุณภาพออกมาได้นะครับผมบอกเลยว่า work จริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มาจริงๆ คือมัน work ก็บอกว่า work ครับผมตัวนี้ มาดูว่าในการใช้งานแอปจะเป็นไงบ้าง ตัวนี้สามารถโค้ดแอปได้เพราะว่าเป็นตัว Android สิบสี่ เวอร์ชันเต็ม ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถือ rate ราคา สองพัน ที่ให้ Android สิบสี่ เวอร์ชันเต็มครับผมมาให้เรา ซึ่งนี้ให้มาถือว่าสุดจริง สามารถทำท่าทางขนาดพักหน้าจอหรือว่าถ่ายรูป สาม นิ้วในการจับหน้า ตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาคือสุดจริงแล้วก็ยกเพื่อดูโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก็ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ บอกเลยว่าสเปคตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอมากครับผม ซึ่งพี่รู้สึกว่า happy มากในการใช้งานตัวนี้ แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งานจริงครับ นี่ มีความลื่นไหลอะผมในการที่พี่อะรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงครับผม แล้วก็ support กับอะไรต่างๆ ได้อย่างเพียงพอผมตัวนี้นะครับ นี่ มีความไหลลื่นครับหน้าจอตัวนี้อะแสดงผลออกมามันดีจริงอะอันนี้แบบไม่อวยผมพูดตรงๆเลยว่ามัน perfect จริงหน้าจอถือว่าสู้แสงดีจริงครับผมลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าสับพีนะถือว่าพอใช้งานได้ผมเสียงอาจจะไม่สองตัว แต่กับงบ rate ราคา พันเก้าร้อย ตัว Realme แบรนด์จาก Oppo ครับผมบอกเลยว่าเสียงให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับผมพี่ผมจะขอเปิดเสียงให้ดูว่าเสียงมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
Still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
เห็นไหมว่าเสียงครับมีคุณภาพดีมากผมเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ โดยส่วนตัวผมเสียงตัวนี้ถือว่าคุณภาพเกินค่าตัวไปมาก ผมมาดูว่าเฮ้ยหน้าจอในการ support ในการดู YouTube สามารถ support ได้มากน้อยเพียงใดผมเปิดได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม มาดูว่าในการรับชมตัวนี้จะเป็นไงบ้างสีสันของหน้าจอ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วตัวนี้พร้อมกับน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม กับความบาง เจ็ดจุดแปดสี่ รู้สึกว่าการดีไซน์ของหน้าจอมันมีอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วผมตัวนี้ ซึ่ง confirm เลยว่าสีสันหน้าจอสู้แสงดีจริงครับ นี่ลำโพงดี หน้าจอดี ROM ดี บอกเลยว่าเจ้าตัว realme Note หกสิบ เอ็กซ์ น่าใช้งานมากผม บางทีครับผมของอาจจะหมด ถ้ามีของตัวนี้สับพีมองนะ คือคุ้มจริงครับ นี่หน้าจออย่างสวยอ่ะ พี่ผมชอบหน้าจอในการ support มากผมตัวนี้สามารถแยกหน้าจอบริเวณด้านบนด้านล่างนะครับผมตัวนี้ด้วย ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถือ rate ราคา สองพัน แต่สามารถแบ่งหน้าจอได้บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับ work มาก มาดูว่ากล้องเป็นไงบ้าง ซึ่ง skin tone ของกล้องครับผมเชื่อใจผมของตัวแบรนด์จาก Oppo อ่ะตัว Realme เนี่ยกล้องมาดูว่าสีสันจะเป็นยังไงบ้างดูว่าผมความคมชัดของรูปภาพคือ the best มาก สามารถซูมได้ สาม เท่าผมตัวนี้ ซึ่งมันเก็บ detail ในการซูมบอกเลยว่าสุดจริงครับ ซึ่งพี่ชอบ skin tone ของกล้องมาก กล้องหลัง แปด ล้าน แต่คุณภาพพี่แกให้มาจัดเต็มจริงครับ ดูว่าผมในการกดชัตเตอร์ อันนี้กดให้ดูเลยเพราะว่ามันกดง่ายมาก แล้วมีการทำ portrait ของรูปภาพไปด้วย ปรับค่า F ได้ด้วย ซึ่งพี่แกโหดมาก บอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะผมแล้วก็มีพาโนรามาผมตัวนี้ให้เราด้วย แล้วก็มีมีหมวดโปร มี คิว อาร์ code ต่างๆผม ซึ่งพี่ผมไปทำการถ่ายรูปมา ตัวนี้บอกเลยว่ามีแกลเลอรี่ของรูปภาพแยกมาให้เราด้วย ซึ่งเจ้าตัว หกสิบ เอ็กซ์ ตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง ดูผมดูสีสันครับ สีสันมันดูน่าใช้งานของรูปภาพจริงครับผมตัวนี้ skin tone ก็ถือว่าไว้ใจได้ผมตัวกล้องหน้านี่ครับ คือกล้องหน้า the best มาก กล้องหน้า ห้า ล้านแต่คุณภาพบอกเลยว่าเกินค่าตัวไปมาก ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงสับงบตัวมือถือ rate ราคา พันเก้าร้อย สับพีนะ the best มาก พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันไทยบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมไม่นะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ Unisoc ที หกหนึ่งสอง เล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้ พับ จี ต่ำๆถือว่าเพียงพอ Free Fire กลางๆถือว่าเพียงพอ อาร์ โอ วี พับต่ำๆแล้วเปิด หกสิบ เฟรม หรือว่าปรับกลางๆแล้วเปิด สามสิบ เฟรม ตัวนี้บอกเลยว่าทำการจัดการความร้อนและพลังงานคือดีมากครับ แล้วก็ support แอปธนาคารทุกธนาคารที่ไทยได้อย่างดีมาก ถือว่าเป็นมือถือที่ perfect จริง หลังจากพี่ใช้งานมาคือข้อเสียมันน้อยมาก ถ้ามุมมองพี่นะ ข้อเสียคือเรื่องที่แบบไม่อยากจะพูดอ่ะ คือลำโพงหนึ่งตัวเนี่ยเสียงมันสามารถขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ซึ่งอาจจะไม่เป็นข้อเสียผมเป็นข้อพิจารณากันว่าเฮ้ยตัวลำโพงเนี่ยหนึ่งตัว แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าลำโพงเสียงดีนะ แต่หลายคนว่าลำโพงหนึ่งตัวอาจจะกังวลว่าเสียงมันดีไหม confirm เลยว่าเสียงมันดีจริงครับ และพี่รู้สึกว่า body ของการดีไซน์คือมันสุดจริง ตัวฟิล์มผมไม่ได้ติดฟิล์มมาจากโรงงานนะ อาจจะต้องสั่งฟิล์มนะผมมาจากแอปต่างๆ เพิ่มเติมนะผมตัวนี้ ซึ่งพีการใช้งานมารู้สึกว่าหน้าจอมีการปกป้องตัวเครื่อง ถึงแม้ว่าพีไม่ติดฟิล์มหน้าจอก็ยังป้องกันรอยขีดข่วนตัวนี้บอกมาเลยว่า perfect จริง ปีจะขอรวบรวมโปรโมชั่นล่าสุดของมือถือหรือว่าแท็บเล็ตใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ